สวัสดีครับ คลิปนี้ก็ หนุ่มคำตานาก็สิมาอัปเดต การขุดคันล้อมรอบนาเนาะครับ อันนี้ โอ้แดดร้อนครับตอนนี้เป็นเวลา บ่ายจะบ่ายสองแล้วครับ ขุดอันนี้ประมาณจากตีนบ้านมาพี่ครับจากตีนบ้านมาอยู่ยาว ไกลเตียบไปได้พี่น้อง ไกลเตียบ ประมาณเกือบ200 เมตรแล้วครับ นี่คือ น้ำครับน้ำที่แบบ ขุดมาน้ำได้อัดน้ำไว้น้ำครับทีมงานแมคโครเพิ่น น้ำใสน้ำมันสิออกน้ำตะฟังจังสิครับ แบบคือยังองหัวนี่นะครับมันพุ่งพุ่งพุ่งออกเสีย หนุ่มคำตานาก็มีแผนว่า เนาะหลังจากกลับมาอเมริกาปุ๊บ มาอยู่บ้าน ก็สิเลี้ยงปลาในนาข้าวประมาณนี้ครับ หนุ่มคำตานาเฮ็ดนาบ่เก่งเฮ็ดเวียกบ่เก่งเลยครับ แต่ว่าอยากลองเบิ่งอยากลองเฮ็ดเบิ่ง ว่ามันสิเป็นจั่งใด เคยเห็นแต่ใน YouTube เนาะครับเห็นเบิ่งหนุ่มคำตานาก็บ่ได้โลกสวยอิหยังหรอกครับ บ่ได้โลกสวย อันนี้เพิ่นเฮ็ดเบิ่มครับ อัน เพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดงามคือจั่งอันชุดของทีมของ คือจั่งขุดโคกหนองนาสิเพิ่นเฮ็ดทั่วไปดอกครับ อันนี้เฮาจ้างสร้างแบบ บ้านๆเฮานะครับแต่ว่าก็ถือว่าโอเคอยู่ อันนี้เฮ็ดเป็นตัวยูครับนี่ฝั่งนี้ อันนี้ฝั่งมาทางกว้างครับอย่าเฮ็ดทะลุหากัน ทะลุหากัน อันนี้จะเป็นสันครับเดี๋ยวลงขั้นตอนหน้าก็ สิพามาเบิ่ง คันล้อมอ้อมหน้าครับ ฝั่งหนึ่งก็จะเป็นหน้าของเพื่อนบ้าน อันนี้ก็จะเป็น สันคู่ครับ กว้าง5 เมตร หนุ่มคำตนาว่างแผนมาเสียวรถปิกอัพ แล่นอ้อมลงมาแล้วครับ แล่นอ้อมลงมาจากตีนบ้าน ขนปุ๋ยขนหยังมา ขนปุ๋ยขนหยังมา แต่ว่าหนุ่มคำตนาก็สิอันดับแรกก็สิ หาแนวมาปลูกนะครับกันบ่ให้มันดินมันพังมันหยังหน้าฝนน่ะนะ ไกลเตือนไปได้พี่น้องเอ้ยแต่มันแบกปุ๋ยแบกฝุ่นลงมาก็เลยเฮ็ด ตัดสินใจว่าเออยอมเสียเงินทีเดียว เฮ็ดเป็นทางเอารถลงมานะครับ รถลงมาปูนฮอด หัวหน้านี่ครับทอ หนุ่มคำตนาสิเอาลงตรงนี้ครับ ความมาฟังนี่ กว่ามาฟังนี่ก็สิเป็น ตรงนี้สิเป็นใส่ทอครับ ใส่สามทอบ่พอครับมันกิ้วยามันพังก็เลยไป ซื้อมาอีก2ทอ ทางนี้ก็สิเป็นทางน้ำครับน้ำ โตนท่อนี่ก็สิไหลลง ไปทางพุ่น จากนี้ครับก็สิลงมานี่ ตรงนี้พื้นที่อยู่ประมาณ2 ไร่ครึ่งครับ หนุ่มคำตานาก็ มีแผนว่า นี่แหละครับสิบ่เฮ็ดหยังสิไว้จะปลูก ต้นยางนา ปลูกต้นยางนาไว้จะกินเห็ดกินหยังจังซี่ล่ะครับ นะครับเลี้ยวไปกัไกลเติบอยู่ครับ ฟังข้างบนก็เป็นหัวหน้า หน้าเพื่อนบ้านเพื่อนอันนี้ก็เป็นสวนยางพารา สวนยางพาราเพิ่นนะครับ อันชาวบ้านเพิ่นก็ว่าอยู่ดอกว่า สิมาปลูกยางนา ยามใดสิได้กินว่าซั่น สิบ่ตายก่อนบ่ว่าซั่น หนุ่มคำตานาก็บ่ได้คาดหวังว่า หนุ่มคำตานา สิมากินเอ้ยสิมา หวังใส่ยางนานะครับก็เป็น หามือหนึ่ง หนุ่มคำตานาบ่ได้ อยู่โลกนี้แล้วจังซี่ก็ให้มันเป็น ก็สิปลูกไว้ให้ลูกให้หลานนั่นแหละครับอันนี้หนุ่มคำตานาปลูกไว้ อันนี้ทีมงานแมคโครครับ เพิ่นขุดมาเลย ก็ถือว่าเร็วครับ3 มื้อนี่ละ3 มื้อนี่บ่ค่อยมีเวลาลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับ ช่วงนี้ก็ อันนี้ก็ถือว่าขุดเลิกเติบอยู่ครับ ราคานี่เพิ่นยังบ่ทันแจ้งมาครับต้องเฮ็ดซะก่อน เฮ็ดแล้วเพิ่นก็สิยิงวัดเบิ่งครับ วัดเบิ่งแล้วจังมาประเมินราคา เพิ่นสิวัด จักคิวความลึกความกว้างความยาวอันนี้เท่าไหร่ ผู้ใด มีคำแนะนำหยังก็ บอกหนุ่มคำตานาหน่อยนะครับว่า ควรสิปลูกอิหยังดีเนาะหม่องสันมันนี่ หม่องสันมันนี่เฮ็ดจังไดปลูกอิหยังจังสิงามจังสิเหมาะจังซี่นะครับ แต่ว่า หนุ่มคำตานาคิดว่า ร่องนี่ประมาณเกือบ200 เมตรครับ ฮอดตีนบ้านมันเลึกพอสมควรครับ3 เมตร หนุ่มคำตานาก็ว่าสิลงปลากดครับปลากดเหลือง ลงปลากดเหลืองเพราะว่าน้ำมันลึก แต่ผู้ใดมาเยี่ยมมายามกัดจัง มาเล่นน้ำหนุ่มคำตานาก็ได้เด้อครับ มากินต้มปูต้มปลาน้ำกัน ถามมาอยู่บ้าน สิมีรายได้จากไสวะติพี่น้อง <laughs> บ่มีครับ รายได้เท่ากับเป็นศูนย์ มันก็ ถามว่าเฮ็ดเพื่ออีหยังก็มันเป็น ความสุขครับ แต่เฮาไปเป็นลูกจ้างเขาเสีย เฮาไปเป็นลูกจ้างเขา เฮาเฮ็ดตั้งแต่ 10 โมงเลยครับ 10 โมง 10 โมงยัน 3 ทุ่มนะครับกว่าจะได้เงินเขาก็หนุ่มคำตานาก็ว่า มันก็ดีอยู่ไปเฮ็ดงานอยู่ตอนเฮ็ดงานอยู่อเมริกา มันก็ได้เงินดี แต่ว่า มันก็เครียดครับ มาอยู่จั่งซี้มัน เฮามายืนเฝ้ามาเฮ็ดจั่งซี้ก็แดดเฮาก็เฮ็ดเฮาก็เข้าฮ่มนี่แหละครับบ่ต้องเฮ็ด เฮาก็บ่ต้องเฮ็ด เฮ็ดงานในฮ่มเอา นี่ครับบรรยากาศบ้านๆบ้านนอก ก็ยังมีอยู่ครับงัวควาย ก็มีงัวควายเขาเจ้ามัดล่ามมาหยังอยู่ ก็เฮ็ดให้เห็น คิดพ้อสมัย ตั้งแต่สมัยเป็นเด็กน้อยครับ ที่หนุ่มคำตานาได้ เลี้ยงงัวเลี้ยงควายอยู่ คนเฮามันก็จั่งซี้แหละครับ ชีวิตคนเฮา มันสิไปฮอดไกลส่ำใดคนละซีกโลกส่ำใด ผลสุดท้ายหาเจ้าของให้พ้อครับ หนุ่มคำตานาเองก็หาเจ้าของให้พ้อ พยายามค้นหาเจ้าของแบบ คิดแล้วคิดอีกคิดแล้วคิดอีก โจทย์มันก็คือว่า ถ้ากลับไปไม่มีรายได้ล่ะจะทำยังไง สิเครียดบ่สิจั่งใดบ่ก็มีไปเบิดล่ะครับ พยายามบวกลบคูณหารเจ้าของ หลายๆคนก็ไปเฮ็ดงานอยู่เมืองนอกก็ ลองคิดเบิ่งนะครับเด้อ หาอยากมาเฮ็ดมาสร้างไว้จั่งซี้หาได้โง่มา ผู้ลางคนว่าโอ้ย บักทินมันเป็นบ้ามาแต่นอกว่าซั่น เอาเงินหลายๆ เอาเงินหลายๆมาเฮ็ด เสียเงินเสียทองว่าซั่น บ่แม่นน้อยๆ คาดว่าน่าจะเป็นเกือบเป็นแสนเลยครับ แสนนิดๆแสนต้นเลยแต่ว่าอันนี้คือราคาแบบคิดไว้ เบิ่งน้ำครับน้ำนี่โอ้ยคักอีหลี ปานน้ำทะเลครับใสแฮง หนุ่มคำตานาก็ว่า บนคูนี่หนุ่มคำตานาสิปลูกบักสีดาหรือบักส้มโอจั่งซั้นนะครับ คิดไว้ซื่อๆดอกแต่ว่าก็บ่ทันได้ว่าตัดสินใจว่าสิเฮ็ดหยัง เฮ็ดไว้ เกิดไอเดีย วันดีคืนดีหนุ่มคำตานานอนบ่หลับก็ตื่นแต่ตี 3ตี 4พู้นครับ มากวาดเฟียงจั่งซี้ล่ะครับ มากวาดเฟียง กวาดหยังไว้จะถมสันคูนี่ครับ กันเพื่อที่บ่ให้มันพัง ผู้ใดก็ ยังเฮ็ดงานเฮ็ดการอยู่เมืองนอกก็ดีกรุงเทพก็ดีนะครับเด้อ ลอง ลองแบ่งเงินอีกส่วนหนึ่งครับ เป็นเงินส่วนตัวจั่งซี้ก็ได้ เก็บทีละหน่อยละหน่อยมาเฮ็ด หนุ่มคำตานาว่าบ่แม่นว่าเอาเงินมาโปะทีเดียวเด้ครับนี่ หนุ่มคำตานาแบบ เก็บทีละหน่อย เก็บทีละหน่อย เก็บติปจากรายได้ของเจ้าของนะครับ เก็บสะสมสะสมไว้ ตั้งเป้าหมายไว้ หนุ่มคำตานาว่า สักมื้อหนึ่งเฮาสิกลับมาบ้าน สิมาเฮ็ดแบบนี้แหละครับ เห็นเพิ่นเฮ็ด เห็นเพิ่นเฮ็ดอยู่ในยูทูบ ว้าย คือเป็นตาอยู่แท้ซะเด้ หนุ่มคำตานาก็เลยอยากลองเบิ่งว่า ถ้าเฮาเฮ็ดมันสิเป็นจั่งใดจั่งซี้นะครับ สิไหวบ่จั่งซี้ แต่ว่าหนุ่มคำตานามีความสุขกับมันเลยครับ อยู่จั่งซี้ หนุ่มคำตานามีความสุข ถึงฮ้อนก็จริงครับ ว่าอยู่บ้านฮ้อน ถึงฮ้อน ถึงอิหยัง มาเดือนเดียวนี่ มาแรกๆ หน้าตานี่ขาวจั๊วะเลยครับ <laughs> ว่ามันหนุ่มเกาหลีพุ้นละ เดือนเดียวนี่ หน้าดำปี๋ แขนดำปี๋ แต่ว่าหนุ่มคำตานาก็บ่ได้ย้านดอก เพราะว่าเตรียมตัวเตรียมใจมาแล้ว ถ้าผู้ใดสิคิดอยากกลับมาอยู่บ้าน งูมาอยู่บ้าน เตรียมตัวเตรียมใจดีๆ เด้อครับ เตรียมตัวเตรียมใจดีๆ แล้วมาเบิ่ง มาสู้เบิ่ง อย่างขี้ร้ายมันก็บ่ได้ บ่มีความ อะไรล่ะ เอิ้นว่าหยัง กดดัน บ่มีความเร่งรีบปานใดนะครับ อยากกินก็กิน แต่ว่าหนุ่มคำตานาก็สิค่อยๆ เฮ็ดไปล่ะครับ ค่อยๆ เฮ็ดไป จ้ะ รอชมเบิ่งผลงานหนุ่มคำตานาเด้อครับเด้อ จั่งใดก็ฝากกดติดตาม ถ้าเบิ่งผลงานว่ามันสิออกมาจั่งใด มันสิมันมาเป็นเกษตรสมปีบ่ คือเกษตรจั่งใดก็ถ้าเบิ่งเด้อครับเด้อ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ